ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงและกลุ่มคณะยังคงประเมินจักรพรรดิกุ้ยหยวนต่ำเกินไปไม่เช่นนั้นเฉินเซี่ยงคงจะทำการหลบหนีไปนานแล้วทว่ายามนี้พวกเขาต้องติดอยู่ในเขตแดนพลังกุ้ยหยวนและหากยังไม่สามารถทำลายเขตพลังนี้ได้โดยเร็วพวกเขาจะต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างไม่ต้องสงสัย พี่สาวชายคนนี้แข็งแกร่งแค่ไหน ระหว่างจักรพรรดิแห่งนภาศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆกับจักรพรรดิกุ้ยหยวนใครแข็งแกร่งกว่ากัน ปีศาจจนพาไม่เทียนกระซิบถาม เป็นจักรพรรดิคนอื่นๆที่แข็งแกร่งกว่า กุ้ยหยวนเพิ่งจะกลายมาเป็นจักรพรรดิได้ไม่นานแน่นอนว่ามันคือคนที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาจักรพรรดิดินภาศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงไม่อาจทำลายอาณาเขตพลังจักรพรรดิกุ้ยหยวนได้ในเวลาสั้นๆกูหลิงสู้ก็รู้สึกกดดันไม่ใช่น้อย เมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้นางก็ตระหนักได้ถึงสิ่งที่ต้องแบกรับอย่างชัดเจน และในฐานะปีศาจหยกสวรรค์แห่งนิกายเหยาเทียนนางก็สมควรเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่คณะ หากจวนตัวจริงๆแล้ว นางจะสละตัวเองยับยั้งคู่ต่อสู้ไว้ที่นี่และเปิดโอกาสให้ปีศาจจนพาเมื่อเทียนกับเฉินเซี่ยงหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ศิษย์พี่มันเป็นความจริงที่ข้าอ่อนแอที่สุดในบรรดาจักรพรรดิทั้งห้าแต่ด้วยอำนาจพลังของขอบเขตจักรพรรดิในปัจจุบันมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะเอาชนะเจ้า บัดนี้จักรพรรดิกุ้ยหยวนลอยอยู่กลางอากาศในเขตแดนพลังกุ้ยหยวนกลิ่นอายพลังอันหนักหน่วงของมันทำให้เฉินเซี่ยงและคนอื่นๆรู้สึกหวาดหวั่นไม่น้อย แม้ว่าเฉินเซี่ยงจะเกลียดชังจักรพรรดิกุ้ยหยวนเป็นอย่างมากแต่เขาก็ต้องยอมรับว่าชายคนนี้มีความสามารถไม่น้อยที่เขาสามารถควบคุมเขตแดนพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ จักรพรรดิกุ้ยหยวนมีเส้นผมยาวสีแดงพลิ้วไสวไปด้านหลังมันมีใบหน้าที่หล่อเหลาสง่างามทว่าความแข็งแกร่งของมันขัดต่อรูปลักษณ์ที่ปรากฏอย่างสิ้นเชิง ดูเหมือนว่าหลังจากมันก้าวเข้าสู่ขอบเขตจักรพรรดิก็ทำให้รูปลักษณ์ของมันเปลี่ยนแปลงไป ปีศาจจนพาไม่เทียนกระซิบ เฉินเซี่ยงวัฏจักรท้าพิภพเป็นของเจ้างั้นสินะ เจ้าเป็นทั้งผู้สร้างและเป็นเทพเซียนผู้พิทักษ์วัฏจักรท้าพิภพมันคงเป็นเรื่องยากกว่าที่เจ้าจะก้าวมายืนยังจุดนี้ได้ จักรพรรดิกุ้ยหยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มหยันอย่างไรก็ตามวันนี้เจ้าจะต้องจบชีวิตลงที่นี่ ทั้งกูหลิงสู้และปีศาจจนพาไม่เทียนไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฉินเซี่ยงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวัฏจักรท้าพิภพ ดังนั้นเมื่อได้ยินคำกล่าวนี้พวกนางจึงหันไปมองทางเฉินเซี่ยงด้วยความตกตะลึง แม้กูหลิงสู้จะรู้สึกระแคะระคายอยู่บ้างทว่านางก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นทั้งผู้สร้างและเทพเซียนผู้พิทักษ์วัฏจักรท้าพิภพเช่นนี้ ทางด้านของเฉินเซี่ยงก็ประหลาดใจเช่นกันเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองถือเป็นเทพเซียนผู้พิทักษ์แต่เขารู้ดีว่าองค์ประกอบวัฏจักรที่ใช้สำหรับสร้างเทพเซียนผู้พิทักษ์ถูกเขาหลอมรวมเข้ากับร่างกายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้าไม่ใช่ตัวกระจอกที่จะถูกจัดการได้ง่ายๆเฉินเซี่ยงยิ้มมุมปากพร้อมกับกล่าวจักรพรรดิกุ้ยหยวนต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไปแต่ยามนี้เจ้าเองก็กำลังประเมินข้าต่ำไปเช่นกัน งั้นหรือ จักรพรรดิกุ้ยหยวนหัวเราะชอบใจเขตแดนพลังกุ้ยหยวนนี่มันคือสิ่งที่เจ้าไม่มีทางทำลายได้ชั่วชีวิตของเจ้า ข้าเคยอยู่ในเขตแดนพลังแห่งความมืดมาก่อนแต่ข้าก็สามารถออกมาจากมันได้ไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงถามยิ้มยิ้ม หากอยู่ในวัฏจักรท้าพิภพของเจ้าเขตแดนพลังของข้าคงจะไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆเพราะเจ้าสามารถดึงพลังจากวัฏจักรมาใช้ได้แต่ตอนนี้เจ้าลืมไปหรือเปล่าว่าเจ้าอยู่ที่ขุนเขาหมื่นจักรวาล จักรพรรดิกุ้ยหยวนหัวเราะขุนเขาหมื่นจักรวาลมีอยู่มานานแล้วและมันก็เชื่อมโยงกับกฎพลังของนภาศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่ข้าก็สามารถดึงพลังของขุนเขาหมื่นจักรวาลมาใช้ได้ กูหลิงสู้และปีศาจจนพาไม่เทียนเข้าใจได้ทันทีว่าทำไมเฉินเซี่ยงถึงดูเหมือนเป็นผู้วิเศษเมื่ออยู่ในวัฏจักรท้าพิภพและไม่เพียงแต่เขาจะสามารถหนีออกมาจากเขตแดนพลังแห่งความมืดได้เท่านั้นแต่เขายังสามารถทำลายแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์แห่งความมืดได้อีกด้วย แน่แล้วว่าทั้งหมดก็เป็นเพราะเฉินเซี่ยงคือผู้สร้างวัฏจักรท้าพิภพ เป็นเช่นนี้เองหรอกหรือจักรพรรดิกุ้ยกุ้นหากเจ้าอยู่ในวัฏจักรท้าพิภพพลังของเจ้าก็จะลดลงนั้นสินะ เฉินเซี่ยงยิ้มหยัน ก่อนหน้านี้เขายังรู้สึกตกใจและหวาดกลัวต่ออำนาจจักรพรรดิของจักรพรรดิกุ้ยหยวนอยู่ไม่น้อยแต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมจักรพรรดิกุ้ยหยวนถึงได้ทรงพลังเช่นนี้ ด้วยขอบเขตจักรพรรดิกุ้ยหยวนจึงสามารถเรียกใช้กฎพลังนภาศักดิ์เพื่อดึงพลังจากขุนเขาหมื่นจักรวาลมาใช้ได้ตามที่เขาต้องการและนี่คือสาเหตุที่ทำให้มันทรงพลังเช่นที่เป็น หากไปยังวัฏจักรท้าพิภพความสามารถของจักรพรรดิกุ้ยหยวนจะถูกจำกัดลงอย่างมากและเมื่อถึงเวลานั้นเขตแดนพลังกุ้ยหยวนของมัน ก็จะถูกทะลวงฝ่าได้ไม่ยาก แน่นอน แต่ตราบใดที่ข้ากำจัดเจ้าวัฏจักรท้าพิภพจะไม่สามารถยับยั้งข้าได้อีกต่อไป ท้ายที่สุดวัฏจักรท้าพิภพจะต้องถูกนภาศักดิ์สิทธิ์กลืนกิน จักรพรรดิกุ้ยหยวนหัวเราะล้านเฉินเซี่ยงเจ้าควรจะยอมรับความตายของเจ้าซะเพราะมันจะดีกับทุกฝ่าย หลังจากกล่าวจบกระบี่ที่อยู่ในมือของเขาก็กลายเป็นสายฟ้าสีแดงพุ่งตรงไปยังเฉินเซี่ยงทันที ในขณะที่สายฟ้าสีแดงพุ่งเข้าหาเฉินเซี่ยงนั้นกูหลิงสู้ก็เริ่มเคลื่อนไหว หลบไป กูหลิงสู้แค่นเสียงเย็นออกจากลำคอขณะเดียวกันร่างกายของนางก็เปล่งแสงสีขาวนวลออกมาอย่างกระทันหัน ในเวลานี้ร่างกายของนางดูเหมือนกับรูปปั้นหยกเปล่งแสงเรืองรอง สิ่งนี้ทำให้ทั้งเฉินเซี่ยงและปีศาจจนพาไม่เทียนต้องตกตะลึงไปตามๆกัน เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินเซี่ยงก็เข้าใจได้ทันทีว่าเหตุใดกูหลิงสู้จึงถูกขนานนามว่าปีศาจหยกสวรรค์แท้จริงก็เป็นเพราะลักษณะสภาวะอันทรงพลังที่สุดของนางนั่นเอง ทักษะเทพเหยาเทียนภาคหยิน กายาหยกสวรรค์ เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจักรพรรดิกุ้ยหยวนก็โพล่งขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมกูหลิงสู้ข้าไม่คิดเลยจริงๆว่าเจ้าจะฝึกฝนจนมาถึงระดับนี้ได้ ระหว่างที่เจ้าผนึกข้าไว้100 ล้านปีข้าก็ได้ฝึกฝนทักษะเทพเหยาเทียนจนเข้าถึงแก่นแท้ ในตอนนี้ความ เข้าใจเกี่ยวกับทักษะเทพเหยาเทียนของข้าสามารถเทียบได้กับท่านอาจารย์แล้ว เสียงของกูหลิงสู้เย็นเยือกทุกคำกล่าวของนางอัดแน่นไปด้วยพลังมหาศาลที่แม้แต่อากาศโดยรอบก็ยังสั่นสะเทือน เฉินเซี่ยงไม่คิดมาก่อนว่าทักษะเทพเหยาเทียนจะทรงพลังเช่นนี้ต้องรู้ก่อนว่ากูหลิงสู้เพียงฝึกทักษะเทพเหยาเทียนเฉพาะภาคหยินเท่านั้น ทักษะเทพเหยาเทียนยังมีขอบเขตสูงสุดที่อยู่เหนือระดับการหยั่งถึงของกูหลิงสู้และนั่นคือสิ่งที่บรรพกาลส่วนแสงหามาตลอดอย่างไรก็ตามทักษะเหยาเทียนมีข้อจำกัดที่เด่นชัดนั่นคือผู้หญิงสามารถฝึกได้เพียงทักษะเทพเหยาเทียนภาคหยินและผู้ชายจะฝึกได้เพียงทักษะเทพเหยาเทียนภาคหยางหากต้องการเข้าถึงขอบเขตสูงสุดแล้วนั้นจำเป็นต้องใช้การฝึกฝนคู่ร่วมกันจากทั้งผู้ฝึกภาคหยินและภาคหยาง หากว่าสามารถเข้าถึงขอบเขตสูงสุดทักษะเทพเหยาเทียนจะทรงพลังมากแค่ไหนกัน นายน้อยเฉินหาวิธีฝ่าออกไปจากเขตแดนพลังกุ้ยหยวนข้าเชื่อว่าเจ้าสามารถทำได้ น้องสาวเจ้าคอยปกป้องนายน้อยเฉินด้วยข้าจะหยุดไอ้สารเลวนี่ไว้เอง กูหลิงสู้กล่าวพร้อมกับพุ่งออกไปด้วยกายหยกสวรรค์ที่เปล่งประกาย นั่นทำให้นางดูเหมือนกับดาวหางสีขาวพุ่งทะยานไปในอากาศ หลังจากได้ยินดังนั้นเฉินเซี่ยงก็ไม่รอช้าเขากระตุ้นให้น้องสาวเสี่ยวจิงระดมพลังงานในทันที ภายในกระจกเทพหกวิถีมีแหล่งกำเนิดพลังรังสรรค์จำนวนมาก อีกทั้งยังกลืนกินดวงดาวมานับไม่ถ้วนหากน้องสาวเสี่ยวจิงระดมพลังงานอย่างเต็มที่ ก็คาดว่าการทะลวงฝ่าเขตแดนพลังกุ้ยหยวนจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขา น้องชายเฉินเจ้าเห็นนั่นไหม นั่นคือพี่สาวของข้าเองนางงดงามมากจริงๆเจ้าคิดเหมือนข้าหรือไม่ ก่อนหน้านี้ปีศาจจนพาไม่เทียนเป็นกังวลและกดดันอย่างหนักแต่เมื่อเห็นความแข็งแกร่งของกูหลิงสู้ริมฝีปากของนางก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มทันที พี่สาวไม่เดิมทีข้าคิดว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าแม่นางกูแต่ตอนนี้มันดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นเพียงน้องสาวตัวน้อยของนางจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เพราะงั้นข้าถึงยอมให้นางเป็นพี่สาวยังไงเล่า ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มภาคภูมิการที่ข้ามีพี่สาวแข็งแกร่งเช่นนี้ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีซะจริง ดูเหมือนการได้เห็นกูหลิงสู้แสดงพลังที่แท้จริงออกมาจะทำให้ปีศาจจนพาไม่เทียนรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก เจ้าเองก็ได้รับทักษะเทพเหยาเทียนมาแล้วนี่ถ้าอย่างนั้นข้าเชื่อว่าเจ้าเองก็สามารถแข็งแกร่งได้อย่างแม่นางกู เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม อันที่จริงแล้วเฉินเซี่ยงได้รับทั้งทักษะเทพเหยาเทียนและทักษะจิตปีศาจวิญญาณภามาแล้วเพียงแต่เขายังไม่มีเวลาให้ฝึกฝนก็เท่านั้น เฉินเซี่ยงมองดูการต่อสู้ในระยะไกลขณะนี้กูหลิงสู้กับจักรพรรดิกุ้ยหยวนยังคงห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดโดยที่ต่างฝ่ายผลัดรุกรับได้อย่างเท่าทันกัน ไม่ดีนักแล้ว ถึงแม้พี่สาวจะสามารถทัดทานไอ้บัดซบกุ้ยหยวนได้แต่สาเหตุที่พี่สาวมีความแข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิดินพาศักดิ์สิทธิ์สมควรเกิดจากการผลักดันศักยภาพของตนนั่นหมายความว่านางจะไม่สามารถยืนระยะต่อสู้ได้นานนัก อีกทั้งจะต้องมีผลกระทบที่รุนแรง ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าวอย่างเป็นกังวล พับผ่าสีเห็นทีข้าจะต้องรีบทำลายเขตแดนพลังกุ้ยหยวนโดยเร็ว เฉินเซี่ยงกล่าวเชื่อว่าจักรพรรดิกุ้ยหยวนจะต้องใช้พลังงานพิเศษในการขับเคลื่อนเขตแดนพลังนี้ตราบใดที่แม่นางกูสร้างความกดดันในการต่อสู้ก็จะทำให้จักรพรรดิกุ้ยหยวนเสียสมาธิในการควบคุมเขตแดนพลัง กระจกเทพหกวิถีเริ่มดำเนินการแล้วและมันกำลังหมุนวนรอบตัวเองอย่างช้าๆระหว่างนั้นห้วงมิติได้เกิดแรงกระเพื่อมเป็นระลอกระลอกทางด้านน้องสาวเสี่ยวจิงจึงบอกให้เฉินเซี่ยงพยายามติดต่อหาสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับ แม้อาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับตั้งอยู่ในวัฏจักรท้าพิภพอันไกลห่างแต่ด้วยพลังงานอันมหาศาลของอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับก็ทำให้สติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับสามารถปลดปล่อยพลังงานบางส่วนมาถึงที่นี่ได้ เฉินเซี่ยงยังคงไม่สามารถติดต่อกับสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับได้แต่ในเวลานี้เขาสามารถใช้กระจกเทพหกวิถีสร้างแรงกระเพื่อมทางห้วงมิติได้และตราบใดที่สติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับค้นพบแรงกระเพื่อมนี้ก็จะรับรู้ได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาเชื่อว่าสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับรับรู้ตำแหน่งปัจจุบันของพวกเขาสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับย่อมมีวิธีช่วยเหลือพวกเขาอย่างแน่นอน หลังจากที่กระจกเทพหกวิถีพยายามสร้างแรงกระเพื่อมเฉินเซี่ยงก็พบว่าพลังงานหลักที่ใช้ขับเคลื่อนเขตแดนพลังกุ้ยหยวนเป็นพลังงานของวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาล ไอ้บัดซบกุ้ยหยวนร้ายกาจซะจริง มันใช้พลังงานของวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลในการขับเคลื่อนเขตแดนพลังกุ้ยหยวน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยวิธีนี้การต่อต้านของกระจกเทพหกวิถีจึงไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เมื่อจักรพรรดิกุ้ยหยวนใช้พลังงานจากขุนเขาหมื่นจักรวาลในการขับเคลื่อนเขตแดนพลังกุ้ยหยวนมันก็ไม่ต้องพะว้าพะวังเกี่ยวกับการขับเคลื่อนของเขตแดนพลังกุ้ยหยวนและยังสามารถต่อสู้กับกูหลิงสู้ได้อย่างเต็มที่ ด้วยการผลักดันศักยภาพของกูหลิงสู้เฉินเซี่ยงก็ไม่รู้เลยว่านางจะยืนระยะได้อีกนานแค่ไหน ซึ่งประเด็นนี้สมควรสร้างความกดดันต่อตัวกูหลิงสู้เป็นอย่างมากเพราะนางจะต้องตระหนักดีว่าหากนางสูญเสียศักยภาพในการต่อสู้ลงเมื่อใดเมื่อนั้นกลุ่มคณะของพวกนางจะต้องถึงวาระ ขณะที่เฉินเซี่ยงกับน้องสาวเสี่ยวจิงพยายามสร้างแรงกระเพื่อมของห้วงมิติพื้นที่รอบนอกเขตแดนพลังกุ้ยหยวนก็ได้มีลำแสงพลังสีทองอัดกระแทกก้อนกลุ่มพลังงานสีแดงที่เป็นของเขตแดนพลังกุ้ยหยวนอย่างหนักหน่วงรุนแรง เป็นการเคลื่อนไหวของเทียนซวน เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นจากนั้นเขาก็พูดกับน้องสาวเสี่ยวจิงอย่างตื่นเต้นว่าพวกเรารอดแล้ว พี่ใหญ่เขตแดนพลังกุ้ยหยวนนี้ถูกทะลวงจากภายนอกได้ง่ายกว่าหากว่าพวกเราโจมตีจากภายในเขตแดนพลังกุ้ยหยวนจะสามารถระบายพลังการโจมตีของพวกเราไปด้านนอกได้เป็นผลให้การโจมตีของพวกเราไม่มีประสิทธิภาพมากพอ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว นางเองก็ตื่นเต้นเช่นกันพวกเรารอดแล้วจริงๆทางด้านของจักรพรรดิกุ้ยหยวนยามนี้มันเองก็รับรู้ถึงการโจมตีจากภายนอกเขตแดนพลังกุ้ยหยวนเช่นกันและสิ่งนี้ทำให้มันเกิดความวอกแวกเพราะไม่นึกเลยว่าเฉินเซี่ยงจะยังมีผู้ช่วยที่ทรงพลังเช่นนี้ การเคลื่อนไหวของสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับนั้นรวดเร็วฉับไวเป็นเพราะสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นว่ากลุ่มคณะของเฉินเซี่ยงกำลังเผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่งมิฉะนั้นการติดต่อจะไม่ถูกตัดขาดไป ด้วยการโจมตีอย่างต่อเนื่องของสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับในที่สุดเขตแดนพลังกุ้ยหยวนก็ไม่สามารถทนทานได้ ทันทีที่เขตแดนพลังกุ้ยหยวนล่มสลายลงเฉินเซี่ยงก็เร่งตะโกนขึ้นว่าแม่นางกูถอนตัวเร็วเข้า กูหลิงสู้ได้ยินดังนั้นก็ไม่รอช้าเร่งทะยานกลับมารวมกลุ่มกับเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็ว อย่าคิดว่าจะหนีไปได้ จักรพรรดิกุ้ยหยวนตะโกนอย่างเดือดดาลว่าแล้วมันก็ทะยานไล่ตามแต่ก็ต้องถูกกูหลิงสู้ปลดปล่อยคลื่นแรงกดดันซัดกระแทกจนลอยสถานอย่างทันทีทันใด อย่างไรก็ตามจักรพรรดิกุ้ยกุ้นไม่ได้บาดเจ็บจากคลื่นพลังนี้หลังจากตั้งหลักได้มันก็แผ่เสียงคำรามก้องพร้อมประตูอำนาจพลังของตนจัดตั้งเขตแดนพลังกุ้ยหยวนขึ้นอีกครั้ง ทันกับที่เขตแดนพลังกุ้ยหยวนเริ่มก่อตัวกระจกเทพ6วิถีก็ได้ประตูพลังอันแรงกล้าทะลวงผ่านห้วงมิติก่อนที่เขตแดนพลังกุ้ยหยวนจะก่อตัวอย่างสมบูรณ์ หลังจากกระจกเทพ6วิถีทะลุมิติออกมาสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับก็จับเป้าของกระจกเทพ6วิถีครั้นจึงทำการเคลื่อนย้ายกลุ่มคณะของเฉินเซี่ยงออกจากวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาล ท้ายที่สุดเฉินเซี่ยงและกลุ่มคณะก็กลับเข้าสู่วัฏจักรท้าพิภพซึ่งภายในเขตแดนพลังกุ้ยหยวนณปัจจุบันมีแค่จักรพรรดิกุ้ยหยวนที่กำลังเดือดดาลเพียงผู้เดียวณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเฉินเซี่ยงและปีศาจจนพาไม่เทียนต่างก็เผยสีหน้าเคร่งขรึมโดยกำลังจ้องมองไปยังร่างอันไร้สติของกูหลิงสู้ จิตวิญญาณของนางอ่อนแอมากเช่นกันกับกายเนื้อ ให้ตายเถิดกระดูกของนางหลักละเอียดขณะที่อวัยวะภายในทั้งหมดได้รับความเสียหายอย่างหนัก เฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกการผลักดันศักยภาพของนางมีเงื่อนไขสูงเกินไป ปีศาจจนพาไม่เทียนเป็นทุกข์ใจอย่างยิ่ง นางหันมองมาที่เฉินเซี่ยงด้วยแววตาววร โดยหวังว่าเฉินเซี่ยงจะช่วยรักษาอาการของกูหลิงสู้ได้ อาการบาดเจ็บของพี่สาวร้ายแรงมากหากฟื้นฟูด้วยวิธีการทั่วไปย่อมต้องใช้เวลานานมาก ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าวเสียงสั่นเครือน้องชายเฉินเจ้าช่วยรักษานางได้หรือไม่ แน่นอนว่าข้าจะช่วยรักษานางหากแม่นางกูไม่ผลักดันศักยภาพเพื่อต่อสู้กับจักรพรรดิกุ้ยหยวนพวกเราย่อมไม่อาจหนีพ้นเขตแดนพลังกุ้ยหยวน เฉินเซี่ยงพยักหน้า โดยไม่ต้องพูดถึงประเด็นอื่นๆเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือกูหลิงสู้ให้หายดีเพราะด้วยการเสียสละของนางเขาจะปล่อยให้นางอยู่ในสภาวะย่ำแย่เช่นนี้ได้อย่างไร เจ้าคิดจะช่วยรักษานางอย่างไร ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าวถามเมื่อเห็นเฉินเซี่ยงตกปากนางก็เริ่มจะยิ้มได้บ้างแล้ว พี่สาวไม่ข้าถามจริงๆเถอะว่านางหลงเสน่ห์ท่านหรือว่าท่านหลงเสน่ห์นางกันแน่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามปัจจุบันข้ารู้สึกว่าพวกเจ้ารักใคร่กันมากเกินไปแล้ว พี่น้องจะรักกันมันผิดตรงไหน เจ้าถามถึงเรื่องนี้ทำไม หรือว่าเจ้าหึงพวกข้า ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าวถามเสียงแค่น ข้าแค่ถามไปอย่างนั้น เฉินเซี่ยงส่ายหัวและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าพี่สาวไม่ยามนี้ข้าวางแผนว่าจะสร้างเมล็ดพันธะพิภพให้นางผสานเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะต้องช่วยนางในการผสานหลอมรวมเพราะด้วยสภาวะของนางในตอนนี้ย่อมไม่อาจทำได้ด้วยตัวคนเดียวนอกจากนี้เจ้ายังมีประสบการณ์มาแล้ว ดังนั้นเจ้าจะสามารถช่วยเหลือนางได้เป็นอย่างดี เจ้าพูดจริงหรือนี่ วิเศษไปเลย อันที่จริงข้าเองก็อยากจะขอร้องให้เจ้าช่วยสร้างเมล็ดพันธะพิภพให้กับนางแต่ข้าไม่กล้าพอที่จะร้องขอกับเจ้า ปีศาจจนพาไม่เทียนเขย่าแขนเฉียนอย่างตื่นเต้นน้องชายเฉินข้าต้องขอขอบคุณเจ้าแทนพี่สาว เจ้าคอยดูแลนางก่อนยามนี้ข้าจะดำเนินการแล้ว กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็จัดตั้งเตาเทพท้าพิภพ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงยังรวบรวมแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ได้ไม่เพียงพอ ดังนั้นพวกเขายังจะต้องออกเดินทางเพื่อรวบรวมแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ต่อไป แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงจะรอให้กูหลิงสู้หายจากอาการบาดเจ็บเสียก่อน เพราะปัจจุบันเขาตระหนักดีว่าการมีปีศาจจนพาไม่เทียนเป็นผู้เชี่ยวแค่คนเดียวยังไม่เพียงพอ เกี่ยวกับการสร้างเมล็ดพันธะพิภพให้กับกูหลิงสู้เฉินเซี่ยงทำไปเพราะมีเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ส่วนตัวเนื่องจากเขาต้องการฝึกฝนทักษะเทพหาเทียนในอนาคตและเขาไม่ต้องการถูกกูหลิงสู้ตำหนิเมื่อถูกค้นพบ แน่นอนว่าทักษะเทพเหยาเทียนที่เฉินเซี่ยงได้รับเป็นเนื้อหาที่มาจากความทรงจำของกูหลิงสู้ซึ่งมันถูกขโมยมาโดยคัมภีร์เวทลึกลับของบรรพกาลส่วน หลังจากได้เห็นกูหลิงสู้แสดงพลังอันน่าสะพรึงเฉินเซี่ยงก็ตระหนักได้ว่าทักษะเทพหาเทียนจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเขาได้เป็นอย่างดีและเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะมีความแข็งแกร่งโดยไม่ต้องพึ่งพาพลังของวัฏจักรท้าพิภพและกระจกเทพหกวิถี กล่าวคือทุกวันนี้เฉินเซี่ยงพึ่งพาพลังของกระจกเทพหกวิถีและวัฏจักรท้าพิภพมากเกินไปหากไร้ซึ่งสองสิ่งนี้เขาก็คิดว่าตนเองแทบไม่ต่างอะไรกับไก่อ่อน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ